สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการมดมีไมค์ซึ่งรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่จะนำคำถามที่น่าสนใจหรือคำถามที่คุณ ไม่กล้าถาม ไปถามกับนักศึกษามจธทั้ง 30 คน ซึ่งคำถามในคลิปนี้มีอยู่ว่า หากอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องเลย เราจะทำอย่างไรครับ ระหว่างข้อ 1 บอกอาจารย์ตรงๆ อาจารย์ครับอาจารย์พูดไวไปอาจารย์ช้าลงหน่อยได้ไหมหรือว่าอาจารย์ครับทวนในส่วนของเนื้อหาตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ หรือข้อ 2 เจอกันหลังประเมินครับอาจารย์ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกข้อไหนครับ ถ้างั้นเราไปดูความเห็นของนักศึกษามจธทั้ง 30 คนกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกัน ไปไปไป
นะคะวันนี้พี่มีคำถามมาถามน้องๆก็คือ ถ้าน้องๆเจออาจารย์ที่สอนไม่รู้เรื่อง น้องๆอยากจะบอกอาจารย์ไปตรงๆ หรือว่าเจอกันตอนประเมินดีคะ
ก็อยากบอกไปตรงๆครับ
เพราะว่าอะไรคะ
ก็ เราไม่เข้าใจจุดไหนเราก็จะได้เข้าใจครับ ให้อาจารย์อธิบายซ้ำอีกทีครับ
เรามีความกล้าที่จะบอกอาจารย์ในคลาสตรงๆเลย โอเคแล้วน้องล่ะคะ
เจอกันตอนประเมินค่ะ
เพราะอะไรอะคะ
ไม่กล้าบอกตรงๆค่ะ แต่ว่าถ้าประเมินก็จะเขียนคำแนะนำให้แบบเยอะๆเลยอะค่ะ
สำหรับผมผมบอกไปตรงๆนะครับว่าไม่เข้าใจตรงไหน อาจารย์ภาคที่ผมเรียนอยู่คุยง่ายครับ
อืมครับผม
จะบอกหลังประเมินค่ะ เพราะว่าการประเมินจะได้รู้ความคิดเห็นของเด็กทั้งสาขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์จะได้ปรับปรุง ให้ครบกับทุกๆคนเลยค่ะ
อ๋อครับ
เอาไว้ตอนประเมินครับ เพราะว่า ในคาบเนี่ยก็อาจจะนินทากับเพื่อนหลังไมค์ครับแต่ว่าเอาไว้ตอนประเมินดีกว่า
ก็คือหมายความว่าระหว่างเรียนก็คือคุยกับเพื่อนในคลาสด้วย
ใช่ก็อาจจะมีแบบเผลอเปิดไมค์บ้างอะไรอย่างนี้ครับแบบโป๊ะบ้างอะไร
แต่ถ้าเกิดเราไม่บอกอาจารย์ตรงๆก็แสดงว่าเราก็เสียเวลาช่วงนั้นโดยที่เราเรียนไม่รู้เรื่องเลยถูกไหมครับ
ก็เราก็จะผลักดันให้เพื่อนคนที่เขากล้าพูดเนี่ยไปพูดกับอาจารย์ครับ
อ๋อก็คือให้เพื่อนไปตายดาบหน้า
ใช่
งั้นผมเลือกข้อหนึ่งแต่ว่าเป็นเหตุผลเดียวกันครับ ก็คือจะให้เพื่อนกระซิบพิมพ์แชทไปหาเพื่อนว่าเอ้ยมึงบอกอาจารย์ดีว่าข้อนี้มันผิด
ก็คือให้เพื่อนไปตายดาบหน้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อก็คือแต่ว่าเราก็อยากพูดในคลาส
ก็คือไอ้นี่แหละ
เอ้า
เจอกันตอนประเมินครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมไม่ชอบกันเผชิญหน้ากันตรงๆกับอาจารย์
ไม่กล้าที่จะบอกอาจารย์ตรงๆในคลาสแล้วน้องล่ะคะ
เจอกันตอนประเมินค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
ไม่คุยด้วย
อ๋อ เป็นเด็กๆที่ขี้อายนะคะ ก็คือเจอกันตอนประเมินทีเดียวอาจารย์ค่อยรู้ feedback ทีเดียวค่ะ
เจอกันตอนประเมินค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไม่กล้าบอกอาจารย์ตรงๆในห้องค่ะ เพราะว่าเหมือนอาจจะเป็นการทำให้อาจารย์แบบว่าเสียหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เกรงใจอาจารย์เราก็เลือกเจอกันทีเดียวประเมินอาจารย์ค่อยดูท้ายเทอมเลยแล้วกันโอเคแล้วน้องล่ะคะ
เจอกันตอนประเมินเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะ
เหมือนกับว่าเราไม่รู้จะพูดกับอาจารย์ยังไงในห้องว่าแบบอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องนะมันก็อาจจะดูแรงไปแล้วก็เลยแบบไปเจอกันตอนประเมินแล้วกัน
ก็น้องๆส่วนใหญ่ก็เจอกันประเมินเลยนะคะอาจารย์
ก็เจอกันหลังประเมินนะครับ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้ล่ะครับ
เพราะว่าตอน บอกไปแบบตรงๆอย่างนี้ก็มันอาจจะยังไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะสามารถ พูดออกมาได้ครับ ก็ตอนที่ประเมินเนี่ยเขาเหมือนกับเปิดโอกาสให้เราพูดได้เราก็พูดตามสิทธิ์ของเราครับ
เจอกันตอนประเมินครับ1ทุกช่องครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เหมือนกันเลยครับผมก็เจอกันตอนประเมินครับผม
เพราะอะไรคะ
ปกติก็ ที่เรียนมาแบบประเมินรอบก่อนๆผมก็ประเมินแกครับผมประเมินอาจารย์
อ๋อโอเคค่ะ
ประเมินแบบให้ตามความเหมาะสมที่แกสอนนะครับ
เจอหลังประเมินเลยค่ะ
ทำไมเหรอครับ
แบบว่าถึงแม้บางทีเราอาจจะบอกไปเขาก็สอนเหมือนเดิม เราก็เลยประเมินไปเลย มันจะได้รู้ว่าผลมันออกมาเป็นยังไง
อ๋อโอเคครับก็คือเดี๋ยวให้ทางมหาวิทยาลัยจัดการเลยครับแล้วทางเราครับ
บอกไปเลยตรงๆค่ะเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเราในตอนเรียนเพราะว่าถ้าจบไปหลังประเมินแล้วอ่ะมันก็คือเราจบสอนกับวิชานี้ไปแล้วค่ะ
ก็เหมือนว่าเราใช้เวลาที่มันมีค่าของเราสูญเสียไปเปล่ากับอาจารย์ที่สอนไม่รู้เรื่องถูกไหมครับ เลือกเป็นการประเมินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าไม่กล้าบอกบางทีอาจารย์อาจจะไม่รับฟังหลายๆคนก็แบบ ค่อนข้างจะเอาตัวเองเป็นใหญ่
อ๋อครับแล้ว
เอาไว้เจอกันตอนประเมินนะครับ เพราะว่าเหมือนอาจารย์บางคนเขา ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นอะไรแบบนี้ครับแบบเขาเป็นคนที่ว่าค่อนข้างเข้าถึงยากก็เลยแบบ เลือกที่จะไม่บอกเราไปเรียนเองเราเจอกันตอนประเมินดีกว่า
อันนี้คือไม่ได้มีความในใจอะไรกับอาจารย์ใช่ไหมครับ คือตอนนี้ที่เราพูดมาถ้าเกิดคลิปออกอ่ะคือชัดเลยนะว่าเรามาจากไหนอ่ะคือ เสื้อเราชัดเลยนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีโอเคครับขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือความคิดเห็นของนักศึกษามจธทั้ง 30 คน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเลือกทางด้านของการประเมินเพราะว่าการประเมินนั้นอาจารย์ไม่สามารถรู้ตัวตนของเราได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มที่นั่นเอง และยังมีคนที่ให้เหตุผลอีกว่าณตอนนั้นที่เราเรียนไม่รู้เรื่องอาจจะมีแค่เราหรือเปล่าที่เรียนไม่รู้เรื่อง ซึ่งก็ไม่อยากที่จะรบกวนเพื่อนๆณจุดนั้นซึ่งทำให้เพื่อนๆอาจจะต้องเรียนช้าลง แต่นั่นก็หมายความว่าถ้าหากอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องจริงๆตลอดภาคเทอมนั้นเราก็จะต้องเรียนกับอาจารย์คนนั้นไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่า เราก็จะสูญเสียเวลาอันมีค่าของเราไปอย่างสูญเปล่า ใช่ไหม อันนี้นะครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้าหากคุณอยากให้พวกเราไปถามคำถามไหนเพิ่มเติม สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะไม่แน่คลิปหน้าอาจจะเป็นคำถามของคุณก็ได้ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย